สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับช่างหาเรื่องทำวันนี้นะครับ ก็จะพามาซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับซึ่งเป็นหม้อหุงข้าวของลูกสาวนะครับ ที่ไปเรียนมหาลัยนะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับ พอดีว่า กลับมาบ้านนะครับก็เลยถือ หม้อหุงข้าวนะครับมาให้พ่อซ่อมนะครับบอกว่ามันเป็นอะไรไม่รู้นะครับมันไม่ทำงานเลยครับ ไฟไม่โชว์อะไรสักอย่างเลยครับ เราก็ยังไม่ได้แกะดูนะครับว่ามันเป็นอะไรสายก็ไม่เอามานะครับสายก็ไม่เอามาให้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องต่อไฟ ต่างหากนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาซ่อมไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ สำหรับหม้อข้าวรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น หม้อข้าว ตัวเล็กนะครับไม่ไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับเป็นหม้อขนาด กลางๆนะครับ ก็เป็นยี่ห้อบอกชื่อได้นะครับเป็นยี่ห้อ คาชิวะนะครับคาชิวะเนี่ยคาชิวะ ตอนนี้ก็เงียบนะครับเดี๋ยวเราก็มาแกะดูนะครับ ครับก็ดูสภาพ ข้างในนะครับก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาไล่ไล่วงจรนะครับ พอดีว่ามิเตอร์นะครับตัวเลขก็ไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวต้องซื้อใหม่นะครับมิเตอร์ แล้วก็มาไล่วงจรไล่สายไฟนะครับทีละจุดนะครับ เรายังไม่ได้เสียบไฟนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ สายออกนะครับ น่าจะเป็นสายนิวตันนะครับก็โอเคครับก็ถึงกันนะครับถึงกัน ก็ลำบากนะจับมิเตอร์ดู ครับศูนย์ศูนย์ ส่วนไฟเข้านะครับ สีขาว ก็เจอจุดแรกเลยครับ เนี่ย ไม่มีไฟออกมานะครับ ส่วนนิวตันนะครับเนี่ยก็จะเป็น นิวตันก็จะศูนย์ศูนย์นะ ก็คือถึงกันนะครับ ส่วนไฟเข้านะครับ เนี่ยเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับก็ ดูได้นะครับดูได้ดูได้เหมือนกัน ก็จะไม่ขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นนิวตันนะครับ เนี่ย นิวตันก็ขึ้นศูนย์ศูนย์นะ ก็แสดงว่าไฟไม่ไม่ผ่านจุดแรกเลยครับ น่าจะเป็นที่เทอร์โมฟิวส์นะครับ แล้วก็มาเช็คกันดูแล้วครับว่าโอเคหรือเปล่านะ แกะเทอร์โมฟิวส์ออกนะครับ ลองเช็คไฟเข้าใหม่นะไฟเข้าใหม่ อันนี้ไปที่ ไปที่จุดต่อของเทอร์โมฟิวส์เลยครับ นะครับก็จะขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับ ลองออกจากเทอร์โมฟิวส์นะครับอันนี้ออกจากเทอร์โมฟิวส์ นะครับก็ไม่ขึ้นนะครับดิจิตอลไม่โชว์เลยครับ ขั้วออกจากเทอร์โมฟิวส์นะครับ อันนี้ขั้วเข้านะครับ ครับก็เป็นศูนย์แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์นะครับน่าจะเสียนะครับ ก็เช็คง่ายๆครับเดี๋ยวเราลองลองจ่ายไฟเข้านะครับถ้าเราไม่มีมิเตอร์นะครับเราก็จะใช้ไขควงเช็คไฟดูก็ได้นะเพราะว่า วงจรก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับสำหรับหม้อหุงข้าวนะครับ เดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้านะครับ ลูกสาวไม่เอาสายไฟของหม้อหุงข้าวมาให้นะครับ เราก็เลยต้องมาจ้ำไฟ ที่ขั้วนะครับที่ขั้วไฟเข้านะครับ ตอนนี้เราก็ ต่อไฟเรียบร้อยนะครับเรามาลองเสียบไฟดูนะครับว่าการใช้ มิเตอร์ กับการใช้ ไขควง test ไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเสียบไฟดูนะครับ ทำลอง test ไฟดูนะครับ นะครับก็ไฟจะเข้านะครับไฟจะเข้า ก็มาที่ ขั้ว termofuse นะครับอันนี้ไฟจะเข้านะครับ ส่วนไฟออกนะครับเนี่ยก็จะไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีนะครับกรณีที่เราไม่มีมิเตอร์นะครับใช้ไขควง test ไฟนะครับ เช็คก็ได้นะครับ เนี่ยก็ ไฟก็จะไม่โชว์อะไรนะครับก็จะเงียบหมดเลยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็จะมีไม่มีไฟโชว์นะครับเพราะว่าเขาไม่ผ่านตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ ก็โอเคครับเราก็เจอปัญหาแล้วเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรนะครับเทอร์โมฟิวส์นะครับมาเปลี่ยนนะ ก็ถอดก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ไปซื้ออะไรกันนะครับ ครับหลังจากที่เราไปซื้ออะไหล่นะครับ termofuse นะครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับ ก็ไปซื้อจากร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับที่มีขายนะ อันนี้ก็ได้มาครับ เนี่ย ตัวละสิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาท สำหรับเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะครับที่เสียไปนะครับสเปคเขาก็เวลาเราไปซื้ออะไรนะครับก็ซื้อให้ตรงค่ากันนะครับ สายตาก็ไม่ค่อยจะดีนะฮะ ก็เป็นสองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ เป็น สิบแอมป์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศานะครับ องศา C นะครับ นี่เราก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับก็สเปคเดียวกันแล้วเนี่ยซื้อมาเปลี่ยนใหม่สเปคเดียวกันเลย นี่ก็มาลองสลับขั้วกันดูนะ ซึ่งในความคิดแล้วนะครับในความคิดของผมแล้วนะครับก็ มันน่าจะได้นะครับมันน่าจะได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยน ก็อยากรู้นะครับว่ามันสลับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนี้เราก็ได้สลับขั้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็เอา สีดำนะครับออกเป็นทางออกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นทางเข้านะครับลอง test ดูแล้ว ครับแล้วเราก็ลองเสียบไฟดูนะครับลอง test ดูนะครับ ก็ดูนะครับก็ไฟก็ติดนะครับก็ไฟไฟก็ติด นะครับอันนี้ก็ไฟเข้านะครับ ซึ่งระดับสายตานะครับใช้กล้องนะครับก็ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวซูมนะ อันนี้ก็ ไฟเข้านะครับ ก็จะเห็นเห็นแป๊บๆนะ ให้ดูกันเลยแล้วว่าไฟมันเข้านะ นะครับ นี่ก็ทางเข้านะครับ นี่ทางออกนะครับ ก็แสดงว่านะครับแสดงว่านะครับ เทอร์โมฟิวส์นะครับไม่มีขั้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับฟิวส์ตัวหนึ่งนะ แต่มันก็เป็นฟิวส์ที่ control โดยอุณหภูมิของความร้อนนะครับถ้าเกินกว่านี้นะครับเขาก็จะขาดนะครับอันนี้ก็ได้นะได้ เนี่ยหุงนะครับสีเขียวติดแล้ว ก็โอเคครับได้ เดี๋ยวเราก็จะต่อไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะทำการบักกีนะครับ ก็สรุปนะครับการต่อเทอร์โมฟิวส์นะครับสลับขั้วก็ได้นะครับก็ได้ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็ประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับการซ่อมหม้อหุงข้าวในครั้งนี้นะครับก็ เสียค่าใช้จ่ายไปนะครับสิบห้าบาทนะครับในการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะครับ นี่เสียบปลั๊กแล้ว ไฟก็จะโชว์นะครับนี่ลองกดดูนะ นี่ก็ ใช้ได้ครับใช้ได้ ก็เป็นการเปลี่ยน เทอร์โมฟิวส์นะครับ ก็โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการซ่อมสร้างนะครับ การซ่อม อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่า ทำอะไรต่างๆนะครับที่เกิดในชีวิตประจำวันนะครับ ได้ทำขึ้นมาหรือว่าซ่อมหรือว่า ได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับเราก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็โอเคครับ เดี๋ยวก็เอาไปให้ลูกสาวนะครับที่กรุงเทพนะครับ ใช้ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ